ครับมื้อนี้วันที่สี่ธันวาครับ โอ้พี่น้องเอ้ยห้องก็เกี่ยวเขาแล้ว ห้องก็เข้ากันหน้าปลากันเราครับ เลี้ยงตั๊กแตนควบคู่กันไปนำครับ สะบักสะบอมพอสมนี้สมควรครับพี่น้องเอ้ย ตั๊กแตนก็ได้ รอถ้ากินน้ำข้นยาก ก็สู้กันไปครับ ผลสุดท้ายก็ เขากระโปรงปีกคือกัน ครับจั่งซี้ละผลงานที่ ตั๊กแตนเลี้ยงใส่ดิน ก็ได้ผลดีอยู่ครับพี่น้อง ก็ง่ายครับบ่ยาก บ่ได้เก็บขี้เขาครับ หาแต่หญ้ามาให้ สิบเจ็ดเมตรครับพี่น้อง ความยาว ก็หลายหมื่นตัวอยู่เลยครับ คือข้อดีเขาคือบ่ได้เก็บขี้เขาครับ สามารถที่ได้ครับ ผู้ใดอยากลองเบิ่งครับพี่น้อง เรื่องมดก็ ถ้ามันตัวใหญ่มันก็บ่ มีปัญหาครับมันเต้นหนีได้ สำคัญแต่ตอนมันยังน้อยครับออกไข่ใหม่ๆนั่นละ เราก็เอาซอกนั่นล่ะครับผมก็เอาซอก ขีดรอบทั้งนอก ก็แก้ปัญหาได้อยู่ครับ มีฮอดแขกบ่ได้รับเชิญครับ แมงม่าครับ ตัวลายของตั๊กแตนครับ อันนี้แมงมันก็มี มันเข้าไปน้ำเข่าครับมันเข้าไปน้ำเฟือง เวลาเอาอาหารให้ เกี่ยวข้าวเกี่ยวเฟืองมาให้ครับ มันก็เข้าไปน้ำ แมงมันก็ได้ครับเลี้ยงใส่กันไปเลยครับพี่น้อง กรง วี ไอ พี ก็ เป็นรุ่นที่สอง รุ่นที่สอง ก็เลี้ยงต่อไปอีกครับ ผู้เลี้ยงตั๊กแตนก็ได้พี่น้องเอ้ย ครับ นึงเนี่ย จักสิหาหญ้าให้รุ่นได้เนี่ย ช่วงยามแล้งก็อัตคัดอยู่ครับหญ้าก็ได้ ก็ไปหาเอาหญ้าอยู่นำ ไร่นาไร่ใดมันมีน้ำแล้วครับไร่ใดมันบ่แห้งนั่นล่ะ พอได้มาให้เขาก็ได้ครับ ก็หลายอยู่ครับพี่น้องเอ้ย สู้กันไป เพื่อจะเป็นอาหารและก็เป็นรายได้ ต่อไปเนาะครับพี่น้องเอ้ย ลองไปมันสิเป็นจั่งใด คักกว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพุ่นเด้อครับ เลี้ยงเลี้ยงควายยังว่าเอาไปล่ามอยู่ทุ่งได้อันนี้ติครับ ข้อเสียมันคือมันเอาไปล่ามบ่ได้ครับพี่น้องเอ้ย จบเกมกันเลย จั่งซี้ล่ะครับ เอาข้าวขึ้นมาไว้เทิงบ้านเทิงช่องแล้ว ก็จั่งมีอารมณ์มาเว้านำพี่น้อง พี่น้องเอ้ยผมก็ได้ ห่างเหินกันไปหลายมื้ออยู่ ข้าวเราก็ขึ้นนั่นจากนาครับพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะครับพี่น้องเอ้ยสวัสดี